แค่นี้เลย ลูกค้าล็อตใหม่ไม่ได้มาเยอะนะคะ ลูกค้าล็อตใหม่พลอยมาแค่แค่ประมาณ สี่ห้า ลูกเอง แล้วก็เหลือแค่นี้เลยนะคะ เดทของแพนด้านะ มีหลายรหัสมาก บางทีลูกค้าก็จะแบบว่ารหัสไหนสวยคะ หนูอยากให้ดูงานไปแบบตัวต่อตัวเลยลูกค้าบางทีอะโรงงานเขาทำแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันน่ะ ลูกค้างานจริงๆก็ไม่ได้หนีกับรหัสแบบอีกรหัสสักเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้า เอส ตัวนี้ลูกค้าขาคละ เนื้อผ้านะคละเนื้อผ้า แต่หลักๆก็คือแบบพวกโพลีชีฟอง คอตตอนเนี่ยออกเป็นปกติอยู่แล้ว ตัวยาวค่ะ ยี่สิบห้า เอส ตัวยาว เอส แอล ก็ตัวยาว
นี่ข้างหน้า
อืม
นี่ข้างหลัง
เออ ผูกโบได้นะ ผูกโบได้ น่ารักคาวาอี้
ว้าว
เออ feel คาเฟ่ขัดใจนะ เกาหลีเกาใจได้อยู่ไหมเออ ลองดูลองดูก่อน เน้นตัวยาวค่ะ เน้นตัวยาว อุ๊ย อันนี้เกาะอกนะ เกาะอกตัวแม่เกาะอกแล้วเป็นแบบรูดข้าง อย่างนี้ ยี่สิบห้า เอส ราคาเท่าไหร่
ยูนิโค
สี่พันห้าร้อย ค่ะ อุ๊ย เดทสูทแบบเดท เดทกระดุมหน้านะ เดทเชิ้ตของ Uniqlo ค่ะ สี่พันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าขา ตีกระสอบเดท สี่สิบห้า โลอ่ะ ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวบวกลบ ลูกค้า นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
สวย
ตัวบวกลบนะ ที่หนูเคย เคยนับกัน นะแม่ feel แบบ feel มีอายุก็มีติดนะ ลูกค้า feel มีอายุมีติดนะ
กระโปรงเป็นชั้นเลย
แต่ว่าพี่สาวดูงานก่อน คัดหัวได้เยอะแน่นอนแหละพลอยว่า เนี่ย เชิ้ตเดทยาวๆ feel งาน ไอ จี ปาดซ้ายปาดขวา โอ้ เน้นยาวนะ เน้นยาว ถ้าเน้นยาวจะมีอะไรบ้าง แพนด้าตองหนึ่ง ที่เป็นรุ่นชีฟอง เอ่อ รุ่นเวียดนาม แอล แปดสิบสาม ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อย เนาะ สามสิบห้า โล แล้วก็ตัวนี้ สี่สิบห้า โล สี่สิบห้า โล ลูกค้า สี่พัน ห้าร้อย หรือสี่ เออ สี่พันห้าร้อย ถูกแล้วนะ สี่พันห้าร้อย งานเด็กวันนี้ยังเลยค่ะ พี่น่าจะได้รอบบ่าย รอบบ่ายบ่าย เออ น่าจะได้รอบบ่ายบ่าย อุ้ยแดง แดงเยอะมาก
ไม่แดงไม่มีแรง
ใช่ ไม่แดงไม่มีแรงเดินเลย นี่ ลูกค้าดำยาวมาก โอ้โหพลอยใส่พอดีตาตุ่มอ่ะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ใส่พอดีตาตุ่มเลยอ่ะ เน้นนะคะ เดทยาวแฟชั่นนะ ยี่สิบห้า เอส นะคะ ลูกค้าขา มีแค่หนึ่งลูกรีวิว แล้วก็อีกหนึ่งลูกใหม่เท่านั้นนะคะ สองก้อน พี่สาวอยากเหมาสองรหัสสองก้อนนี้ เดี๋ยวรอฟัง รอฟังรหัส ซี เอฟ ได้เลยนะคะ รอฟังรหัส ซี เอฟ ได้เลยพี่ โอเคมาก้อนรีวิวค่ะ
รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวมอม้าศูนย์หนึ่งครับ
มอม้าศูนย์หนึ่งนะคะลูกค้า
ลูกใหม่มอม้าศูนย์สอง
เออแล้วก็ลูกใหม่มศูนย์สองค่ะพี่
อุ้ย น่ารักมาก
ปัดไหล่ ปัดไหล่ไอ้อันนี้ต้อง นี่นี่ แม่ แบบแบบคนแก่มีมีติด นะแต่พลอยว่าไม่น่าไม่น่าเยอะ เพราะว่าปกติยี่สิบห้า
น่ารักมาก
เอส อะออกออกวัยรุ่น รหัสยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เอส แอล ยี่สิบห้า เอส เอส ยี่สิบห้า เอส เนี่ยออกออกแนวแบบวัยรุ่นนะ ออกแนววัยรุ่นย้ำว่าเป็นป้ายแพนด้านะแม่ของป้ายแพนด้านะ เออรวมวัยรวมวัยแต่ออกวัยรุ่นเยอะออกแบบคาเฟงคาเฟ่เยอะอุ้ย เดทไหมพรมเชียร์นะ แอล หกสิบแปด แพนด้า แอล หกสิบแปด
อุ้ยอันนี้สวยมาก
ลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ใส่มาเป็นนางแบบให้ดู
ตัวนี้สวยมาก
เออน่ารักเกาหลี
พรุ่งนี้พี่พลอยจะเป็นผีอะไร
เออลืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้งดใส่เดท <laughs> พรุ่งนี้
ก็งงอยู่
เออพรุ่งนี้จะเป็นผี อยากดูผีอะไรแม่พรุ่งนี้ ผีอะไรดียังช่วยหนูคิดหน่อยดิจริงๆอ่ะหนูเรื่องของเรื่องหนูคิดไม่ออกว่าหนูจะแต่งเป็นผีอะไรดี นะ
สูตรอะ
เออเป็นเป็นผีแบบ ผียายทวดผีคนแก่พอกตัวขาวมาดีปะหรือว่า
แล้วก็แต่งหน้า
ผีไอ้นี่ดีวะผีที่หยด
อยากเห็นอะ
อยากเห็นเลยล่ะพวกเธอก็ต้องแต่งนะ
ไม่หนู ไม่อยู่ไง
ไม่หนูอะไรหนูอะไรลูก
หนูไม่อยู่พรุ่งเนี้ย
หนูไม่อยู่อ๋อ เรื่องของหนูเลยลูกทีนี้
<laughs> อยากเห็นหน้า
เรื่องของหนูเลยลูกเอ้ยสวยขาวจั๊วอันนี้ก็ขาวเหมือนกัน นี่ขาวลูกไม้คอตตอน ลูกค้านี่ ลูกไม้คอตตอนนะ
พี่พลอยจะเป็นผีอะไร
สี่พันห้าร้อย ค่ะลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้า ลูกรีวิวส่งฟรีให้นะคะ
เข้าร่วม
เออ
มัน
สี่สิบห้าโลพี่ถ้าเก้าสิบโลอ่ะรอเป็นรุ่นเอ่อป้ายเชอรี่เลย ป้ายเชอรี่
เฮ้ยอันนี้น่ารักจัง
นะคะ เดี๋ยวจะมาในรูปแบบของป้ายเชอรี่ค่ะลูกค้า เก้าสิบโลสี่สิบห้าโลใช้ป้ายแพนด้ากันงงกันงง หวัดดีค่ะลูกค้า
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
สีเหลืองเอองานแฟชั่นนะ
สวยอ่ะ
งานแฟชั่นค่อนข้างเยอะ รวมวัยติดแบบแก่ไหมมีนะคะติดแบบแก่มีนะแม่หนูรีวิวแบบตามจริงเลยนะลูกค้าดูรีวิวให้จบได้เลย แบบแก่มีแต่ว่าแนวนี้เน้นยาวนะคะ ยี่สิบห้า เอส ชื่อรายการเขาจะเป็นเดทเอ่อ cotton เนาะ cotton เดท cotton แฟชั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่ได้เป็น cotton ล้วนแม่เหมือนศูนย์ห้าเก้าเหมือนอะไรเงี้ยงานจีนอะเราจะตีเป็นแบบ งานรวมผ้ามาเลยลูกค้า แต่แบบแฟชั่นมากแฟชั่นแบบบ้านเราหลงรักบ้านเราชอบเลย ลูกค้า
นี
นะคะชุดน่อนเท่าไหร่คะ ชุดนอนตอนนี้หนูน่าจะเหลือแต่ชุดนอนขนนุ่มแล้วลูกค้าชุดนอนขนนุ่มกับชุดนอนซิลว่าศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดเหลือกี่ลูกแพนด้าเออ
อุ๊ยอุ๊ มือแวมไพร์วะเนี่ย
อะไร
ตอนนี้สินค้าหมดครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดหมดใช่ไหมเออศูนย์
สวยมาก
เหลือแต่เหลือแต่ชุดนอนขนนุ่มแล้วค่ะพี่ตอนนี้เหลือแต่ชุดนอนขนนุ่มตัวของเกาหลี สามพัน เท่าไหร่นะของเกาหลี เอส ซี อ่ะ สามพันห้าร้อย หรือ สามพันเก้าร้อย นะพี่ลืม เออเดี๋ยวหนูเช็คให้สักครู่นะคะลูกค้า อันนี้ที่เปิดอยู่เป็นเดทแฟชั่น
เค อาร์ เอสซีราคาสาม
สวย
เน้นยาวตัวยาวนะคะ
พันเก้าร้อยบาท สามพันเก้าร้อย
สามพันเก้าร้อย ค่ะพี่นะ เค อาร์ เอส ซี แปดสิบโล สามสิบเก้า อุ๊ยสวยมากฟาราดา
อุ้ย
feel แบบสไตล์ฟาราดาเลยอะ ไม่ค่ะพี่หนูไม่ได้ใส่แบบนี้
แบบนี้
พี่หนูไม่ได้ใส่แบบนี้เออ
คือแบบสไตล์ไม่หรอกพี่
ไปแบบ มันมันเหมือนแบบมันเหมาะกับเขาไงนึกออกปะเหมาะกับฟาราดาความหวานอะเออ
นี่อะแบบเนี้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแขนตุ๊ก
หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ยเห็นก็ต้องนึกถึงฟาราดาแต่ไม่ค่ะพี่หนูไม่ได้ใส่แบบนี้
เอ อ
<laughs> ไม่พี่หนูชอบแบบนี้ <laughs> หนูชอบแบบนี้เออชอบงานปักพี่หนูชอบโบฮีเมียนช็อกเลยพลิกฉีกฉีกเลย สี่พันห้าร้อย นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้ สี่พันห้าร้อย เดทยาวแฟชั่น cotton ชีฟองโพลีคละเลยแต่ว่าอุ๊ยออก cotton เป็นส่วนใหญ่นะจากที่เห็นลูกนี้จับจับมาหลายตัว cotton cotton แต่ถามว่าผ้ายืดผ้าอะไรอย่างเงี้ยมีนะลูกค้านิดเดียวทรงค่อนข้างแฟชั่นทำราคาเลยถ้างานงานตัวยาวอย่างเงี้ยลูกค้าจะขายกันร้อย up อยู่แล้ว นะคะร้อย up อยู่แล้วลูกหนึ่งได้ประมาณร้อย เจ็ดสิบบวกลบนะคะลูกค้า ขอโชว์ให้หมดนะแม่จะได้แบบว่าเก็บรีวิวเลยว่าเปิดเราได้ประมาณไหนบ้างแก่มีไหมเออแก่มีเยอะไหม นะคะประมาณกี่ตัวเออ ให้เก็บรีวิวเลยเก็บรีวิวเลยยี่สิบห้า เอส ไม่ค่อยได้เปิดบ่อยลูกค้าไม่ค่อยได้เปิดบ่อย
ต้องเอา ไม่แล้วก็ฝากเอา
โอ้อันนี้เขาเป็นสองชิ้น
ในห้องอะไหมพรมไปให้พี่เอาไป
นี่อันนี้เป็นเป็นงานสองชิ้นคือเอี้ยมกับเสื้อนะคะ อุ้ยสวยนะ อันเนี้ย feel แบบ ไซส์ สอง เอ็กซ์ ด้วยนะลูกค้าคลาสไซส์นะพลอยจากที่เห็นนะไม่ได้มาติดเล็กไซส์ S L จิ๋วนะ
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ใหญ่ก็มีหลายๆตัวคือ
อันนี้
free size ด้วยเอ้ยน่ารักผูกหลัง cotton ลูก รีวิวมอม้าศูนย์หนึ่งค่ะลูกใหม่มอม้าศูนย์สองนะลูกค้ามีแค่สองก้อนนะพี่ของแพนด้าเหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้แล้ว ตอนนี้งานงานแฟชั่นอะออกได้หมดทุกตัวเลยลูกค้า เพราะว่าเขาหาของใส่ไปเที่ยวกันแล้วตอนนี้ นะบ้านไหนยังไม่หนาวเออขายขายขายแบบ เอาไม่หนาวเอางานไม่หนาวก็เล่นได้เลยแฟชั่นทุกรุ่นเสื้อศูนย์ห้าเก้า นะเดทแฟชั่น นะคะ โอ้โห โอ้โห
สวยเนาะ
นี่
นี่
สี่สิบห้าโล สี่พันห้าร้อย ค่ะพี่ ยี่สิบห้า เอส ตัวนี้ ยี่สิบห้า เอส นะคะ เดทยาวเดทยาวลูกค้า
น่ารักมาก
เดทยาวนะ อันนี้ปะอุ๊ยอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้จ้ะเป็น feel เหมือนแบบกึ่งเชิ้ตเดทนิดนึงกระดุมหน้าผ้ามันใหม่มากลูกค้าผ้ามันยังแข็งอยู่เลยอ่ะยังแข็งยังใหม่เงาอยู่เลยงานติดเสียค่อนข้างน้อยค่ะพี่ ส่งฝากรีดได้นะเพราะว่าตอนนี้คิวรีดก็รับรับอยู่เรื่อยๆเลยค่ะลูกค้าคิวรีดตอนนี้คือทำเวลามาก คิวรีดชนะเลิศมากแต่ถ้าอบตีฟูตอนนี้ตันจริง <laughs> อบไม่ทันอบไม่ทัน รับคิวอบวันหนึ่งอ่ะแม่สิบลูกสิบห้าลูกนะคะอบไม่ทันจริง นะคะลูกค้าแต่ถ้า book คิวได้สอบถามคิวกับน้องแอดมินล่วงหน้าได้แต่ถ้าคิวรีดตอนนี้ได้เลยใครที่สั่งกระสอบพวกเสื้อแฟชั่นโอ้ยซาร่าเสื้อแฟชั่นเดทกางกุ้งกางเกงทำงานนะคะพี่ book คิวรีดได้หมดเลยสี่สิบห้าโลหนูรีดเหมาอยู่เท่าไหร่นะ ลืมราคารีด วันนี้เจอเจอแต่ลูกค้ามาตีฟู <laughs> ฝากตีฟูแต่ถามว่าตีฟูอ่ะเรียบไหมตีฟูจะไม่ได้เรียบมากนะคะพี่แต่ทำให้ผ้ามันคลายขึ้นผ้ามันคลายมันจะเหมาะกับงานไหมพรมหรือว่างานฟรีซนะคะงานแจ็คเก็ตกันหนาวที่แบบว่าเออมีใยข้างในมีนวมข้างในมีนุ่นข้างในอย่างเงี้ยค่ะเหมาะมากเลยถ้าอย่างนั้นอะเพราะว่ามันฟูยิ่งฟูก็คือมันไม่แฟบเลยลูกค้าสวยนะคะแต่ถ้าอยากได้กริบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งรีดเลยค่ะลูกค้า เออ ตารางรีดอยู่ไหนเนาะ อ่ะนี่นี่นี่ถ้ารีดสี่สิบห้าโลประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะคะลูกค้าค่ะรีดหนึ่งร้อยกิโลรีดแปดสิบโลหกร้อยถึงแปดร้อยบาทแล้วแต่ประเภทงานนะลูกค้านะแล้วแต่ประเภทงานถ้าเป็นงานเด็กจำนวนชิ้นเยอะหนูอาจจะขอเหมาอยู่ประมาณแปดร้อยลูกค้านะคะขอเหมาอยู่ประมาณแปดร้อยถ้างานผู้ใหญ่งานเดทงานยีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเหมาขอเหมาตามราคาราคาต่ำสุดเลยสามร้อย แปด สามร้อย หกร้อยประมาณนี้ลูกค้านะคะสวัสดีค่ะพี่ นะคะรอบเช้ามีรีวิวชุดเซ็ตกำมะหยี่ไปแล้วที่แขวนอยู่ด้านหลังรีวิวไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็ งานตัวที่สองเมื่อกี้นี้อะไรนะแจ็คเก็ตกันหนาวพันห้า ลูกค้าแจ็คเก็ตกันหนาวของป้ายแพนด้า แอล ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะคะลูกละ หนึ่งพัน ห้าร้อยลูกค้าพันห้าร้อย นะคะยังไม่ตอบเลยแจ็คเก็ตตัวไหนคะพี่ชาย พี่ทราย ใช่ไหมพี่ทรายพี่ทรายดูเป็นแจ็คเก็ตตัวไหนเดี๋ยวพลอยเช็คให้นะคะ ดูเป็นแจ็คเก็ตรหัสอะไรอยู่จ้ะพี่ นะคะเดี๋ยวพลอยเช็คให้ แต่ถ้าแจ็คเก็ตกันหนาวตอนนี้นะเอ่อตัวหนาบางค้ากันแจ็คเก็ตรวม นะคะผ้าบางหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งมีอยู่นะ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งมีอยู่รู้สึกเหลือเศษอยู่ประมาณห้าลูกหกลูกนี่แหละลูกค้า นะล็อตนี้ได้มายี่สิบกว่าลูกเหลืออยู่แค่หก หกลูกมั้งถ้าพลอยจำไม่ผิดแล้วก็ตัวพันห้าหรอพี่หนิงเดี๋ยวอาจจะต้องเป็นเอ่อย้อนดูในไลฟ์นี้แหละนะคะพี่ตอนพลอยลงไลฟ์เดี๋ยวแม่ย้อนดูอีกทีนึงนะเป็นลูกที่ต่อจากต่อจากชุดกำมะหยี่เลยก่อนงานเดทลูกค้าพันห้าร้อยนะคะเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวรวมหนาบางรวมแจ็คเก็ตตัวสั้นรวมตัวตัวยาวทรงโค้ทนะคะลูกค้าของผู้หญิงพันห้าร้อยนะถูกๆเลยของป้ายแพนด้าอันนี้แขวนไว้ก่อนนะสวยมากเดี๋ยวหนูเอาแบบถ่ายรูปตามเซตนี้ก็ได้เลยงานเดทยาวรุ่นนี้ค่ะ สี่พันห้าร้อย ลูกค้าของป้ายแพนด้าเหมือนกันนะคะใครเน้นยาวแบบนี้เลยแม่เนี่ยนี่ยังไม่ได้รีดนะแค่เน้นยาวถ้าแม่เอาไปขึ้นไม้แขวนราวเอานี้ออกห้างได้เลย นะคะอยากให้ไลฟ์สดย้อนดูใช่ใช่ปกติอ่ะถ้าถ้าจะเอาแบบย้อนดูได้พลอยต้องขึ้นกับ พี ซี ลูกค้าต้องขึ้นไลฟ์กับคอมพิวเตอร์ เออแต่ว่าระบบเอยอะไรเอยตรงเนี้ยแม่เวลาขึ้นกับคอมพิวเตอร์แล้วมันภาพมันแปลกๆน้องก็เลยยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นให้ นะคะยังไม่ได้ขึ้นให้ เสียใจ เอ้ยจริงๆอ่ะ วันนั้นเขาก็สอนตั้งค่ามาแล้วนะ แต่ว่ายังย้อนไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ยังย้อนไม่ได้ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าย้อนดูแบบแต่นั้นนะแม่ต้องใช้เป็นตัวกล้องโปร ต้องใช้เป็นตัวกล้องโปรแล้วก็ต้องใช้ พี ซี พ่วงกับ พี ซี ระบบไลฟ์อ่ะลูกค้าต้องใช้เป็นแบบนั้นเลยแต่ว่า ถ้าใช้เป็นตัวกล้องโปรสีมันแปลกแม่สีมันแปลกสีมันออกซีเปีย <laughs> ก็เลยแบบกลับมาเป็นตัว iPhone ไลฟ์ดีกว่าลูกค้าจะได้เห็นสีจริงด้วย